สิบ อาหารควรเลี่ยงถ้าไม่อยากป่วย อาหารอันตรายเลี่ยงได้ควรเลี่ยง แพทย์เตือนควรทานแต่น้อย ร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคภัย ควรทานอาหารที่มีประโยชน์ หากรับประทานอาหารที่มีโทษต่อร่างกายติดต่อกันเป็นเวลานานๆ จะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพแย่ เจ็บป่วยบ่อยๆ ได้ง่ายๆ ตามมาอย่างแน่นอน แพทย์จึงขอเตือน สาเหตุที่ทำให้ป่วยเป็นโรคร้ายแรง ก็อาจเนื่องมาจากรับประทานอาหารเหล่านี้ ฉะนั้นหากเราไม่อยากป่วยควรหลีกเลี่ยง หรือทานแต่น้อย มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ส่งผลเสียต่อร่างกาย เนื่องจากโซเดียมในบะหมี่ และก็ยังมีโซเดียมจากเครื่องปรุงอีกด้วย โดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หนึ่งชาม มีสารปรุงแต่งมากกว่า ยี่สิบห้า ชนิด ได้แก่ โมโนโซเดียมกลูตาเมต หรือผงชูรส กรดซีติก สารกันบูด หรือวัตถุกันหืนที่ได้จากปิโตรเลียม ฉะนั้นโดยปกติบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไม่ควรรับประทานเกินมากกว่าหนึ่งซอง เนื่องจากหากรับประทานมากกว่าหนึ่งซอง จะส่งผลทำให้ไตทำงานหนัก เพราะร่างกายได้รับโซเดียมมากเกินไป และเมื่อรับประทานบ่อยๆเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง จะทำให้เกิดภาวะแคลเซียมในเลือดต่ำ เสี่ยงต่อการเจ็บป่วยได้ง่าย เนื่องจากโรคกระดูกพรุน ภาวะกระดูกบาง สอง ชานม ชานม เนื่องจากการดื่มชาคู่กับนม หรือน้ำตาล จะเป็นการลดคุณสมบัติของชาในการต้านอนุมูลอิสระ และยิ่งไปกว่านั้น น้ำตาลที่ใส่ในน้ำชา คือไม่มีสารอาหารที่มีประโยชน์เลย จากการศึกษาพบว่าการดื่มน้ำตาลปริมาณมากๆอย่างต่อเนื่อง จะเป็นการเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวาน โรคหัวใจ และหลอดเลือด เหมือนกับการดื่มน้ำอัดลมทั่วไป และนอกจากนี้ครีมเทียมที่ใส่ในชานม เป็นไขมัน ผลิตจากไขมันปาล์ม มีกรดไขมันอิ่มตัวสูง เป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด และที่สำคัญ ใบชามีสารออกซาเลตสูง การดื่ม มากๆเป็นประจำทุกวัน สารออกซาเลตสะสมอุดตันในไตทำให้เกิดโรคนิ่วในไตได้ สาม น้ำอัดลม น้ำอัดลม เนื่องจากสารสีดำที่เป็นส่วนประกอบในน้ำอัดลมที่มีสีดำก็คือกรดกำมะถัน ซึ่งมีความเป็นกรดสูงมาก สามารถละลายตะปูได้ภายใน สี่ วัน และกรดนี้จะสะสมอยู่ในร่างกายของผู้ที่ทานน้ำอัดลม จึงทำให้ยากที่จะทำให้น้ำหนักตัวลดลงได้ และน้ำอัดลมมีน้ำโซดาจะเป็นตัวชะล้างแคลเซียมออกจากกระดูก จึงทำให้เกิดโรคกระดูกพรุน และสีที่เติมในน้ำอัดลมเป็นสารเคมีก่อเกิดกระตุ้นเซลล์มะเร็ง สี่ อาหารที่ใช้กระดาษทิชชู่ซับน้ำมัน มีโทษต่อร่างกาย เนื่องจากกระดาษทิชชู่ที่ใช้กันตามบ้าน เป็นกระดาษที่ผลิตจากกระดาษหมุนเวียนนำมาใช้ใหม่ จึงมีสารไดออกซิน เป็นส่วนประกอบที่ก่อให้เกิดมะเร็ง ทำให้เสี่ยงเป็นมะเร็งได้มากขึ้น เพราะเนื้อเยื่อเล็กๆของกระดาษทิชชู่จะติดอยู่บนอาหารที่เรารับประทานเข้าไป และนอกจากนี้กระบวนการผลิตกระดาษทิชชู่ยังใช้สารโซเดียมไฮดรอกไซด์หรือโซดาไฟในการผลิตและใช้สารคลอรีนฟอกสี ดังนั้นการนำกระดาษทิชชู่ทั่วไปมาซับอาหารจึงทำให้ก่อเกิดมะเร็ง รวมถึงโรคอันตรายอื่นๆได้อีกด้วย ห้า มันฝรั่งทอดกรอบ มันฝรั่งทอดกระตุ้นเซลล์มะเร็ง เพราะมันฝรั่งถูกปรุงทำให้สุกด้วยการทอดผ่านอุณหภูมิสูงมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา จนได้เป็นสีน้ำตาลทอง สวยงาม รสชาติอร่อย ล้ำเลิศ แต่วิธีการทำแบบนี้จะทำให้มีสารเคมีที่เป็นตัวการก่อเกิดมะเร็งออกมานั่นเอง ฉะนั้นการรับประทานมันฝรั่งทอดอย่างต่อเนื่อง จึงเป็นการเสี่ยงให้เกิดโรคไต เนื่องจากได้รับโซเดียมเกินความต้องการของร่างกาย และยังเป็นการเพิ่มความเสี่ยงการเป็นโรคมะเร็ง ความดันโลหิต และหลอดเลือดหัวใจ เพราะเนื่องจากการบริโภคน้ำมันทอดซ้ำๆ หก แฮม แฮม ทำมาจากเนื้อส่วนที่เหลือที่แย่ที่สุด เนื้อส่วนที่ขายเป็นส่วนของมันไม่ได้ จากโรงฆ่าสัตว์ก็จะกองอยู่กับพื้น แล้วนำมาบด แฮมจึงใส่สารปรุงรสทำให้เกิดอาการปวดศีรษะและเกิดอาการแพ้ได้ และแฮมยังใส่สารเคมีที่ทำให้สัตว์อ้วนขึ้น ฉะนั้นผู้ที่กินแฮมจึงทำให้อ้วนขึ้นได้อีกด้วย เพราะเนื่องจากฮอร์โมนที่ใช้ฉีดวัวทำให้ผู้ที่กินแฮมนี้อ้วนขึ้นได้เช่นกัน แฮมมีเกลือโซเดียมสูงเท่ากับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณที่ร่างกายต้องการในแต่ละวัน ซึ่งสูงมากจึงทำให้ร่างกายขาดน้ำได้ และแฮมมีส่วนประกอบของสารปรุงแต่ง เช่นโซเดียมไนไตรท์ โพแทสเซียมไนไตรท์ สามารถทำปฏิกิริยาในอาหารกลายเป็นสารก่อมะเร็ง เกิดมะเร็งตับ มะเร็งกระเพาะอาหาร และมะเร็งหลอดอาหารได้ เจ็ด ไส้กรอก ไส้กรอก ระหว่างรอกระบวนการนำเนื้อมาปรุง ทำให้มีแบคทีเรียเกิดขึ้นได้สูง จึงจำเป็นต้องมีการใส่สารเคมีช่วยจำกัดแบคทีเรีย ฉะนั้นไส้กรอกจึงมีส่วนประกอบของสารปรุงแต่งต่างๆ ซึ่งเมื่อนำไปปิ้งย่างก็จะเป็นสารพิษร้ายแรงออกมาเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดเซลล์มะเร็ง และทำลายระบบประสาทนั่นเอง แปด ฮอทดอก ฮอทดอกมีส่วนประกอบของสารปรุงแต่ง คือ โซเดียมไนไตรท์ โพแทสเซียมไนไตรท์ และอื่นๆ ซึ่งสารปรุงแต่งเหล่านี้สามารถทำปฏิกิริยาในอาหารกลายเป็นสารก่อมะเร็งที่ร้ายแรง ทำให้เกิดโรคมะเร็งตับ มะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งหลอดอาหาร และนอกจากนี้ถุงหลอดที่ใช้บรรจุฮอทดอกทำจากคอลลาเจนสังเคราะห์ที่เป็นสารก่อให้เกิดโรคมะเร็งได้สูง และสารไนไตรท์เป็นสารทำให้เกิดโรคมะเร็งเม็ดเลือด เนื้องอกในสมอง และมะเร็งกระเพาะปัสสาวะ เก้า ไอศครีม ไอศครีมมีส่วนประกอบของสารปรุงแต่ง ได้แก่สารแต่งรส กลิ่น สี ซึ่งสารปรุงแต่งเป็นสารอันตรายต่อร่างกาย การบริโภคต่อครั้งต่อวัน มีน้ำตาลสูงมาก จะทำให้เกิดความกระหายน้ำตาลมากยิ่งขึ้น และเป็นสาเหตุทำให้ผิวหนังเหี่ยวย่น และฮอร์โมนที่ฉีดให้กับวัว เพื่อเพิ่มปริมาณการผลิตน้ำนม จะส่งผลทำให้ลดกระบวนการเมตาบอลิซึมของร่างกาย ทำให้เกิดเนื้องอก ซีสต์และมะเร็งที่ทรวงอกรังไข่ โดยไอศกรีมเต็มไปด้วยไขมันที่แปรเปลี่ยนไปจากธรรมชาติ จึงมีผลทำให้เพิ่มคอเลสเตอรอล มีสารอนุมูลอิสระในร่างกายเพิ่มมากขึ้น จึงเป็นสาเหตุให้เกิดโรคมะเร็ง สิบ ผลไม้อบแห้ง ผลไม้อบแห้งมีส่วนประกอบของสารปรุงแต่งต่างๆ เช่น กรดซิตริก โพแทสเซียมซอร์เบต โซเดียมเบนโซเอต และอื่นๆ ซึ่งโซเดียมเบนโซเอต เป็นวัตถุเจือปนอาหาร เพื่อยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย และเชื้อราบางชนิด หากใช้ปริมาณที่สูง จะทำให้ระคายเคือง กระเพาะอาหาร พิษกรึงเฉียบพลัน คืออาหารเป็นพิษ ท้องเสีย ระคายเคือง เนื้อเยื่อต่างๆ เลือดออกในร่างกาย ตับไตขนาดใหญ่ขึ้น และอาจเสี่ยงเป็นอัมพาตได้อีกด้วย
ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ